กอไก่ ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 วาดม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่ 3 จากนั้นลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นตรงขึ้นไปตามลูกศรลำดับที่ 5 วาดเส้นโค้งเป็นหลังคาตามลูกศรลำดับที่ 6 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 7 แล้วตวัดหาง ขอไข่ ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 2 จากนั้นลากเส้นตรงที่ลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 4 จากนั้นลากเส้นตรงไปทางขวาตามลูกศรลำดับที่ 5 ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 6 ขอขวด ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 1 จากนั้นลากเส้นเป็นภูเขาสองลูกตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นมาทางซ้ายตามลูกศรลำดับที่ 4 และลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 5 คอควาย มีลักษณะการเขียนเหมือนคอควายในปัจจุบัน โดยลากเส้นครึ่งวงกลมตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 จากนั้นลากเส้นโค้งลงมาทางซ้ายตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นโค้งเป็นหลังคาตามลูกศรลำดับที่ 5 ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 6 ลากเส้นตวัดเข้าในตามลูกศรลำดับที่ 7 คอคน ตัวนี้เราก็เขียนคล้ายๆกับคอควายกันนะคะ โดยลากเส้นครึ่งวงกลมตามลูกศรลำดับที่ 1 จากนั้นลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 แล้วลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นเหมือนภูเขาสองลูกให้เป็นหลังคาตามลูกศรลำดับที่ 5 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 6 ลากเส้นตวัดเข้าข้างในตามลูกศรลำดับที่ 7 คอระฆัง ตัวนี้น้องๆจะเขียนตามลำดับตัวปัจจุบันเลยค่ะ เพียงแต่เราจะมีตัวม้วนกลมๆสองข้าง ถ้าพร้อมแล้วมาเขียนกันเลย ลากเส้นตามลำดับที่ 1 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นม้วนกลมตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตรงไปทางขวาตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่ 5 ลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 6 งองู ตัวงองูนั้นก็มีความคล้ายคลึงกับปัจจุบัน เพียงแต่ตรงส่วนหัวที่ไม่เหมือนกัน มาเริ่มกันเลย ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นเป็นรูปภูเขาสองลูกตามลูกศรลำดับที่2ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่3ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่4ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่5จอจาน จอจานก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกับตัวอักษรปัจจุบันเช่นกันค่ะ ลากเส้นครึ่งวงกลมตามลูกศรลำดับที่1ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่2ลากเส้นตรงมาทางขวาตามลูกศรลำดับที่3ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่4และลากเส้นเป็นรูปคลื่นน้ำตามลูกศรลำดับที่5ชอชิง ตัวนี้ก็ไม่ยากเลย ให้น้องจำลักษณะการเขียนแบบชอชิงในปัจจุบัน แต่มีส่วนที่ต่างกันคือตรงส่วนหัว เรามาเขียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่1ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่2ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่3ลากเส้นม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่4ลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่5ลากเส้นโค้งให้เหมือนคลื่นน้ำตามลูกศรลำดับที่6ชอช้าง ตัวนี้เขียนเหมือนขอไข่เลยค่ะ มาเขียนพร้อมกันนะ ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่1ลากเส้นโค้งเป็นภูเขาสองลูกตามลูกศรลำดับที่2ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่3ลากเส้นตรงไปทางซ้ายตามลูกศรลำดับที่4ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่5ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่6และสุดท้าย ขีดเส้นตรงตามลูกศรลำดับที่7ซอโซ่ เราจะใช้ขั้นตอนการเขียนแบบชอช้าง ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่1ลากเส้นโค้งเป็นภูเขาสองลูกตามลูกศรลำดับที่2ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่3ลากเส้นตรงไปทางซ้ายตามลูกศรลำดับที่4ลากเส้นโค้งเป็นภูเขาสองลูกตามลูกศรลำดับที่5ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่6และสุดท้าย ขีดเส้นตรงตามลูกศรลำดับที่7ยอหญิง ยอหญิง ลากเส้นโค้งเป็นครึ่งวงกลมตามลูกศรลำดับที่1ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่2ลากเส้นเป็นหลังคาตามลูกศรลำดับที่3ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่4ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่5ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่6และลากเส้นโค้งม้วนกลมตามลูกศรลำดับที่7ชอชฎา ตัวนี้ไม่มีอะไรเหมือนชอชฎาในปัจจุบัน แต่ว่าตัวนี้ใช้การเขียนแบบงองูในลายสือไทยเลยล่ะ มาเริ่มกันเลย ลากเส้นโค้งเล็กๆตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นเหมือนคลื่นน้ำตามลูกศรลำดับที่ 4 ตอปักตัก ตัวนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ มาเรียนกันเลย ลากเส้นโค้งเล็กๆตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นโค้งหยักตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นเหมือนคลื่นน้ำตามลูกศรลำดับที่ 4 ถอฐาน ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นมาทางขวาตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตรงขึ้นไปตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่ 5 นอเนน ลากเส้นโค้งเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นโค้งเหมือนหลังคาตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 5 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 6 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 7 และลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 8 ดอเด็ก ตัวนี้เขียนเหมือนดอเด็กในปัจจุบันเลย เรามาลองเขียนกันดูนะคะ ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 1 เป็นส่วนหัว ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นโค้งให้เหมือนเป็นหลังคาตามลูกศรลำดับที่ 5 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 6 ลากเส้นตวัดตามลูกศรลำดับที่ 7 ตอเต่า ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 1 เป็นส่วนหัว ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นโค้งให้เหมือนภูเขาเป็นหลังคาตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 5 ลากเส้นตวัดตามลูกศรลำดับที่ 6 ถอถุง น้องๆคงจะเห็นได้ว่าตัวอักษรสมัยสุโขทัยกับปัจจุบันมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันหลายตัว ตัวนี้ก็เช่นกัน มาเริ่มกันเลย ลากเส้นโค้งเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ให้เป็นหลังคา จากนั้นลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 4 ทอทหาร ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นเป็นหลังคาตามลูกศรลำดับที่ 5 และลากเส้นตรงลงมาและตวัดเป็นหางตามลูกศรลำดับที่ 6 ทอธง ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นโค้งเหมือนภูเขาจากขวาไปซ้ายตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 5 นอหนู ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 5 บอใบไม้ ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตรงขึ้นแล้วลากเส้นตวัดออกตามลูกศรลำดับที่ 4 ปอปลา อันนี้ก็เขียนแบบบอใบไม้เลย แต่มีส่วนที่ต่างอยู่นะคะ เรามาดูกันเลย ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นโค้งให้ม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่ 5 ผอผึ้ง ลายสื่อไทยนั้นจะมีหัวสองข้างหันหน้าเข้าหากัน มาลองเขียนกันเลยค่ะ ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นโค้งเป็นเหมือนภูเขาโดยลากจากซ้ายไปขวาตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัวอีกด้านตามลูกศรลำดับที่ 5 ฝอฝา ลากเส้นโค้งม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นโค้งม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่ 5 พอพาน ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวาตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 5 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 6 ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวาตามลูกศรลำดับที่ 7 ลากเส้นขึ้นไปข้างบนแล้วตวัดออกตามลูกศรลำดับที่ 8 ฟอฟัน ลากเส้นโค้งม้วนกลมๆเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 5 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 6 และลากเส้นม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่ 7 พอสำเภา ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 และลากตามลูกศรลำดับที่ 3 มอม้า ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 และลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 3 ยอยักษ์ ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นโค้งอีกรอบตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นขึ้นข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นตวัดออกทางขวาตามลูกศรลำดับที่ 5 รอเรือ ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นเป็นหยักให้เหมือนหลังคาตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นโค้งตวัดตามลูกศรลำดับที่ 5 ลอลิง ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นโค้งเหมือนคลื่นน้ำจากขวาไปซ้ายตามลูกศรลำดับที่ 3 วอแหวน ลากเส้นโค้งเล็กๆตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นขึ้นข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นโค้งเหมือนคลื่นน้ำจากขวาไปซ้ายตามลูกศรลำดับที่ 4 สอศาลา ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นโค้งเป็นหลังคาตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นโค้งตวัดเข้าด้านในตามลูกศรลำดับที่ 5 และลากเส้นตรงขีดข้างตามลูกศรลำดับที่ 6 สอฤาษีตัวนี้ก็เหมือนกับตัวปัจจุบันเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีหัวกลมๆ มาเขียนกันเลย ลากเส้นโค้งเล็กๆตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นจากซ้ายไปขวาตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นขึ้นข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 4 ลากเส้นตวัดตามลูกศรลำดับที่ 5 และลากเส้นตรงตามลูกศรลำดับที่ 6 สอเสือ ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตรงตามลูกศรลำดับที่ 3 หอหีบ ลากเส้นโค้งเล็กๆเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่ 2 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 3 ลากเส้นขึ้นข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 4 และลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 5 ออ่าง ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ 1 ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ 2 และลากเส้นโค้งขึ้นข้างบนตามลูกศรลำดับที่ 3